สวัสดีครับ วันนี้ก่อนที่ 29 กรกฎาคม ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ขอขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ ช้าหน่อยนะครับเนาะ แต่ก็ทันครับเนาะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ วันหยุดก็ทำธุระนู่นนี่นั่นครับเนาะ ต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งก็ทันนะครับเนาะ ทัน สำหรับของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ใครยังไม่มีตัดสินใจไม่ได้ก็ลองรับชมรับฟังดูนะครับ เผื่อมีตัวชอบครับเนาะ จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่กัน เพื่อมีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีครับเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม ปี 68 นะครับ ก็มีเวลาก็ต่อให้ที่ฮานอยให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทาง แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมครับเนาะ บ่าวสามไม่มีกลุ่มนะครับเนาะ บ่าวสามลงในช่องชุมชนให้เลย ใครสนใจก็กดติดตามไว้ครับเนาะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเนาะ คลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาไหว้เสด็จพ่อ ร.5 นะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุลนะครับเนาะ สมุทรปราการ ที่พระสมุทรเจดีย์นะครับเนาะ ไหว้เสด็จพ่อ ร.5 เสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ รอบๆ รอบป้อมพระจุลนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ พาน้องนนท์ออกกำลังกายนะครับเนาะ อยู่บ้านเล่นแต่มือถือ เปลี่ยนบรรยากาศครับเนาะ ถือว่ามาชมนกชมไม้ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ จะนานๆ มองหน้ากันครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ดูวิวทิวทัศน์ ดูต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธาร ดูทะเลสวยๆ ไปด้วยกันนะครับเนาะ แดดลมลมตกนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง บางคนก็อาจไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนครับเนาะ เลิกงานมาก็เหนื่อย พักผ่อนหย่อนใจ ทำโน่นทำนี่ดีกว่า ไม่อยากไปไหน รถราก็ติด ก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิม เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทาง ก็มี FC ทักมา ทักไลน์มาหลังไมค์นะครับเนาะว่า ยังขายน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคาอยู่ไหม ขายเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขายเหมือนเดิม แต่หลังๆ ก็ทำไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเนาะ เพราะว่ามีแต่ FC เก่าๆ รู้ดีกันหมดทุกคนนะครับเนาะ มีเบอร์โทร มีไลน์อะไรกันหมดแล้ว บ่าวสามก็เลยไม่ลง ไม่ค่อยได้ลงคลิปโปรโมทเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ยังขายเหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย เบอร์ไลน์บ่าวสามก็อย่างที่บอกครับเนาะ 083 083 853 9149 นะครับเนาะ 083 853 9149 เป็นเบอร์ไลน์นะครับเนาะ โทรก็ได้ ไลน์ก็ได้ แนะนำให้ทำไลน์มากกว่านะครับเนาะ บันทึกเบอร์ลงเครื่องนะครับเนาะ ไลน์มาหากันได้เลย บ่าวสามไม่ค่อยโปรโมทหลังๆ ก็เพราะว่ามีแต่ FC เก่าๆ นะครับเนาะ เพราะไม่มี FC เพิ่มเติมมาสักเท่าไหร่ครับเนาะ ก็ 20,000 กว่าคนก็ 20,000 กว่าคนอยู่เท่าเดิมครับเนาะ ไม่ค่อยขยับเขยื้อน แต่ถ้า 30,000 40,000 ขึ้นมา บ่าวสามก็จะลงคลิปเรื่อยๆ นะว่ายังขายเหมือนเดิมประมาณนี้ครับเนาะ แต่ FC เท่าเดิมครับเนาะ ก็น่าจะมีข้อมูลกันแล้ว สนใจก็ทักมาได้ ไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับ ก่อนอื่นดูผลของคุณลุงใจดีงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ คุณลุงใจดีงวดที่แล้วให้บนล่างเด่น 7 รอง 8 นะครับ เด่น 7 รอง 8 จับคู่ก็ 70 71 74 80 82 84 14 นะครับ 8 คู่ แกเน้นที่ 70 72 แล้วก็ 80 นะครับ เน้นให้ 3 คู่ครับเนาะ ให้ 7 คู่เน้น 3 ก็ไม่เข้านะครับเนาะ รัฐบาลไทยเขาออก 2 ตัวล่าง 26 3 ตัวบนก็ 324 นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แกเน้นให้ 70 72 เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ 70 72 เขาออก 26 ล่างนะครับเนาะ เกินไปแต้มหนึ่ง ก็อย่างที่บอกครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ลำบากเนาะ ได้แค่เฉียดแค่ฉิวนะครับเนาะ ถ้ารองแกบนล่างแกเด่น 6 รอง 7 ครับเนาะ เต็มๆ นะครับเนาะ เด่น 6 รอง 7 เต็มๆ แกต้องจับคู่ 60 62 100% นะครับเนาะ จากการวางตัวเลขของแกนะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้างวดนี้ ก็งวดที่ผ่านมาครับเนาะ พูดผิด งวดที่ผ่านมา งวดนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ ของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ ใครสะดวกจดจดไว้ครับเนาะ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ฟังให้จบ อยู่ด้วยกันไปนะครับเนาะ ทำ YouTube ก็ทำตามกฎเขานะครับเนาะ ให้ทำยังไงก็ทำตามที่เขาบอกนะครับเนาะ งั้นก็เราก็ไม่ผ่านกฎ ไม่อยู่ในกฎของเขานะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ใจเย็นๆ นะครับเนาะ อยู่ด้วยกันไปใจเย็นๆ <coughs> วันที่ 1 สิงหาคม งวดนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะ บนล่าง คุณลุงใจดีให้เด่น 2 รอง 4 นะครับเนาะ เด่น 2 รอง 4 จับคู่ให้ 7 คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็มี 21 24 28 29 41 48 แล้วก็ 49 ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างเด่น 2 รอง 4 จับคู่ 21 24 28 29 41 48 แล้วก็ 49 นะครับเนาะ 8 7 คู่นะ พูดผิด 7 คู่ 7 คู่นี้แกให้เน้นไปที่ 21 24 แล้วก็ 49 นะครับเนาะ 21 24 49 เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ 21 24 49 ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ แดงๆ บ่าวสามไม่ได้วงกลมเหมือนคนอื่นนะครับเนาะ บ่าวสามขีดเส้นใต้ให้แทน จะให้ดูสบายตานะครับเนาะ จะดูจะไม่นั่นเท่าไหร่ <coughs> น่าจะพอมองออกนะครับเนาะ พอมองเห็น ลองขยายดูนะครับเนาะ ขยายดู ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะเนาะ สำหรับแนวทางของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม ปี 68 ทีนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะ ตรงกับวันศุกร์ ลุ้นฮานอย เอ้ย ลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จ ใครโชคดีครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินก็เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนก็ฉลองกันได้เลยนะครับเนาะ ฉลองกันได้เลย แป๊บเดียวก็เร็วครับเนาะ เดือนสิงหาเดือน 8 ครับเนาะ เร็วมาก 8 อีก 4 เดือนก็จะปีใหม่ครับเนาะ 4-5 เดือนก็จะปีใหม่แล้ว เร็วมากครับเนาะ วันๆ แป๊บเดียว ไม่จะรีบไปไหนครับเนาะ รีบแป๊บเดียวเลย คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่บ่าวสามส่วนตัวครับเนาะ เดือนเดือนหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลย เร็วจริงๆ ครับเนาะ อ้าว ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ท้ายคลิปสำหรับคนที่ยังไม่ถูกหวยรวยเงินนะเนาะ ขออวยพรให้ถูกหวยรวยเงินนะทุกคนนะครับเนาะ ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่ครับเนาะ จากอาจารย์ไหนเซียนไหนหรือว่าทำเอง เลขธูปเลขเทียนเลขนั่งเอาหรือเลขฝันก็แล้วแต่นะครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ บางคนมาถูกมาข้ามปีครับเนาะ ตั้งแต่ปี 67 ไม่มีโชคมีลาภเลย ไม่มีโชค แต่ว่าชอบเสี่ยงโชคครับเนาะ ไม่สมหวังสักที งวดนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ค่อยได้คืนนะครับเนาะ ค่อยได้คืน รัฐบาลไทยนะครับเนาะ อ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ